ได้ข้อสรุป เทนฮากคุมแมนยูต่อฤดูกาลหน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจให้เอริกเทนฮากคุมทีมต่อในฤดูกาลหน้า จากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน อนาคตของกุนซือชาวดัตช์มีเครื่องหมายคำถามมาตลอด แม้ว่าจะพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ผลงานในลีกกลับย่ำแย่ โดยจบอันดับที่ แปด ของตารางคะแนน โดยที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดมีข่าวเชื่อมโยงกับกุนซือชื่อดังหลายราย ทั้งเมาริซิโอ โปเชติโน โทมัส ทูเคิล และคีแลน มัคเคนนา อย่างไรก็ตามเกี่ยวข่าวคนดัง อย่างฟาบริซิโอ โรมาโน คอนเฟิร์มว่าทางกลุ่มทุนอินีออสได้ประชุมและได้ข้อสรุปแล้วว่า จะให้เทนฮากคุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า และจะมีการพิจารณาเรื่องต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วย เฉลยสองสาเหตุแมนยูเปลี่ยนใจ ให้เทนฮากอยู่ต่อ แม้เคยสอชะตาขาดมาหลายหน หลังจากที่สื่อทุกสำนักรายงานตรงกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจให้เอริกเทนฮากรับหน้าที่ผู้จัดการทีมต่อไป ล่าสุดเหล่านักข่าวชื่อดังจำนวนสองราย ออกมาเปิดเผยเหตุผลที่ทัพปีศาจแดงตัดสินใจเช่นนั้น ทั้งๆที่ช่วงก่อนหน้านี้เคยมีกระแสออกมาว่ากุนซือชาวดัตช์มีโอกาสไม่ได้ไปต่อ เริ่มจากแซมมี่สายข่าววงในของแมนยูจากเดอะยูไนเต็ดสแตนที่รายงานว่าบอร์ดบริหารของสโมสรได้ติดต่อกุนซือรายอื่นให้เข้ามาเป็นตัวแทนจริง แต่สุดท้ายแล้วเขาเชื่อว่าณขณะนี้ยังไม่มีตัวเลือกไหนเหมาะสมและดีไปกว่าเทนฮากขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังออกมาบ่งชี้ว่าการพัฒนานักเตะดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนูและอเลฮันโด กานาโชสองนักเตะจากศูนย์ฝึกอะคาเดมี่ของสโมสรให้กลายมาเป็นตัวหลักของทีมได้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้กลุ่มทุนอินีออสกับลำให้เทนฮากอยู่ต่อกับสโมสรนั่นเอง แม็กไกวด้วยห้านักเตะจิตตกเอริกเทนฮากคุมแมนยูต่อ เปิดชื่อห้านักเตะแมนยูที่อนาคตไม่แน่นอน หลังสโมสรให้โอกาสเอริกเทนฮากได้อยู่คุมทีมต่อไป การได้อยู่กุมบังเหียนต่อของกุนซือชาวดัตช์เชื่อว่าจะไม่เป็นผลดีกับนักเตะแมนยูห้ารายดังนี้ หนึ่ง เจดอนซันโช ซันโชมีปัญหากับเทนฮากตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วจนถูก drop จากทีมและโดนส่งไปให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมใช้งาน แม้ไปทำผลงานเยี่ยมให้กับดอร์ทมุนด์และผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ปีศาจแดงก็จะไม่ดึงกลับมาร่วมทีมอีกแล้ว โดยแมนยูจะขายแซนโชออกไปอย่างแน่นอน โดยตั้งค่าตัวไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท แม้ขาดทุนยับจากที่ซื้อมาถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ ประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ตาม สอง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ แม้ราฟาเอล วาราน ปราการหลังชาวฝรั่งเศสอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้ว แต่อนาคตของแม็กไกวร์ก็ยังไม่แน่นอน ดูเหมือนว่าเทนฮากต้องการเซนเตอร์แบ็กคนใหม่มายืนคู่กับลิซันโดมาตินิส ทำให้แม็กไกวร์มีโอกาสโดนปล่อยออกจากทีมไปเหมือนกัน สาม วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ปราการหลังทีมชาติสวีเดน มีอนาคตไม่แน่นอนเหมือนกับแม็กไกวร์หลังหลุดเป็นตัวสำรองยาวในยุคของเทนฮาก ในฤดูกาลที่แล้ว ลินเดเลิฟวัย ยี่สิบเก้า ปี ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปแค่ สิบสี่ นัดเท่านั้นเจ้าตัวก็เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียว
และ
ทำให้มีโอกาสโดนปล่อยในซัมเมอร์นี้ สี่ อารอน วานบิสกา แบ็คขวาเจ้าของค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ ประมาณสองพันสามร้อยห้าสิบ
ปอนด์
ล้านบาท ได้ลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เทนฮากมาคุมแมนยูเมื่อ สอง ปีก่อน กองหลังวัย ยี่สิบหก ปี ตกเป็นตัวเลือกรองจากเดียโก้ดาโล และเหลือสัญญากับปีศาจแดงอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น มีรายงานข่าวว่าอินเตอร์มิลาน ทีมดังในศึกกันโซซีเรียอาอิตาลี สนดึงวานบิสก้าไปเสริมแนวรับ แต่ก็อาจได้ค่าตัวแค่ราว สิบ ล้านปอนด์ ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเท่านั้น ห้า คริสเตียน อีริกเซน กองกลางจอมเทคนิคทีมชาติเดนมาร์ก ทำผลงานได้เยี่ยมในฤดูกาลแรกที่ย้ายเข้ามา อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย สามสิบสอง ปี ต้องหลุดเป็นตัวสำรองยาวในฤดูกาลที่แล้ว
ปี
หลังโดนเจ้าหนูคอปปี้เมนูยึดตำแหน่งตัวจริงไปครอง โดยอีริกเซนมีโอกาสที่จะย้ายกลับไปเล่นให้อาแจ็กซ์ในซัมเมอร์นี้ และแมนยูก็มีโอกาสปล่อย เพื่อเซฟค่าเหนื่อยนักเตะที่ได้อยู่สัปดาห์ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ ฉลองเทนฮากได้ไปต่อ แมนยูเล็งสามหัวหอกดัง ผนึกกำลังฮอยลุนล่าแชมป์ซีซั่นใหม่ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งสามหัวหอกดัง ผนึกกำลังลาสมุสฮอยลุน กองหน้าชาวเดนมาร์ก มาถล่มล่าตาข่ายในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า โดยจากสถานการณ์ที่แมนยูไนเต็ดประสบปัญหาภายในทีม แถมแนวรุกของทีมก็ยิงได้เพียงแค่ ห้าสิบเจ็ด ประตูในลีกเท่านั้น โดยจากกระแสข่าวดังกล่าว ทำให้มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดกำลังมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีม หลังจากตอนนี้มีเพียงลาสมุสฮอยลุนที่เป็นกองหน้าแท้ๆคนเดียว ไม่นับมาคัตแรดฟอร์ดที่ขยับไปยืนทางซ้าย รวมถึงปล่อยอองโตนี่มาร์กซิยาลกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่หมดสัญญาไป ซึ่งตอนนี้พวกเขาเล็งสามกองหน้าอย่างโยชัวเซิร์กซีดาวยิงคนเก่งของโบโลญญา นอกจากนี้ยังมีอีวานโทนีหัวหอกคนสำคัญเบนฟอร์ด และโจนาธานเดวิด ดาวยิงลิว ที่อยู่ในลิสต์ที่ต้องการดึงตัวมาร่วมทีม คนนี้เทนฮากชอบ แมนยูเล็งดึงแข้งบาเยิร์นเสริมแนวรับ ฟลอเรียน เพทเทนเบิร์ก นักข่าวคนดังของวงการฟุตบอลเยอรมนีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาสถานการณ์ของมัตไตกำลังจับตาสถานการณ์ของมัตไตเดอลิกปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของบาเยิร์นมิวนิกอย่างใกล้ชิด
รายงาน ของ
ปีศาจแดงต้องหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่หลังราฟาเอลวารานอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้วหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาขณะที่เสือใต้พร้อมปล่อยเดอลิกถ้าได้ค่าตัวที่เหมาะสมหลังกำลังจะได้ทั้งฮิโรกิอิโตะและโจนาธานทามาเสริมแนวรับ
ก็
โดยแพทเทนเบิร์กได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ระบุว่า
โดย
เข้าใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังติดตามสถานการณ์ของมัตไตเดอลิกอย่างใกล้ชิด เอริกเทนฮากเป็นแฟนบอลตัวยงของเดอลิกและแมนยูไนเต็ดก็กำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ เดอลิกได้รับอนุญาตให้ออกจากบาเยิร์นถ้าข้อเสนอเหมาะสม นอกจากนั้นยังเป็นเพราะฮิโรกิอิโตะจะเซ็นสัญญากับบาเยิร์นในวันนี้ และโจนาธานทายังเป็นเป้าหมายหลัก เดอลิกเป็นนักเตะระดับท็อปจิตใจชั้นยอด ตอนนี้มุ่งเน้นสมาธิไปที่ยูโรอย่างเต็มที่ข่าวสกายสปอร์ตเยอรมนีทิ้งท้าย
นัก